วิธีอธิษฐานจิตให้เห็นผลทันที วิชานี้มาจากครูบาอาจารย์ที่สอนเลขศาสตร์ยาแรงให้กับครูยุ้ยนะคะ สวัสดีค่ะ Hello ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่เพจครูยุ้ยที่ปรึกษาด้านเลขศาสตร์สำหรับธุรกิจออนไลน์ digital marketing นะคะ แบ่งปันความรู้เรื่องการตลาด แบ่งปันความรู้ในเรื่องของการพลิกชีวิตด้วยเบอร์มงคลนะคะ รับออกแบบเบอร์มงคล สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่นอกสถานที่กันนะคะ ทุกคนครูยุ้ยจะมาแชร์ เสียงภาพชัดเจนไหมนะคะครูยุ้ยจะมาแชร์ในเรื่องของการอธิษฐานจิตนะคะ ซึ่งไม่เคยบอกใครมาก่อนนะคะ อย่าลืมให้ทุกคนช่วยกันกดแชร์สร้างสะพานบุญนะคะ เพราะหลายๆคนมักจะขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันใช่ไหมคะ แต่วันนี้จะมาใช้นะคะ มาเผยวิชาความลับนะคะ จากครูบาอาจารย์ไม่ค่อยได้เผยแพร่ที่ไหนมาก่อนนะคะ ทุกคน และก็ไม่ค่อยได้บอกใครด้วย เพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะคะอ่ะพร้อมยังนะคะ พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วครูยุ้ยนะคะ ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ แล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมาได้เลยนะคะครูยุ้ยจะมาแชร์ให้ฟังนะคะ ตอนนี้ครูยุ้ยไลฟ์สดนะคะ อยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ นครปฐมนั่นเองนะคะ ภาพชัดเสียงชัดใช่ไหมคะทุกคน ทีนี้นะคะ เริ่มเลยนะคะ ใครที่เข้ามาฟังย้อนหลังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูยุ้ยด้วยนะคะ ข้อแรกค่ะนะคะ ที่เราจะอธิษฐานจิตให้เห็นผลลัพธ์ทันที นั่นก็คือ นั่นก็คือให้คุณนะคะ ทุกๆครั้งที่เราทำความดี หรือสิ่งใดๆก็ตาม และพลังจิตของเรานะคะ เหมือนเปรียบเสมือนคือไม่ใช่มาขอ แต่พลังจิตเราเท่ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่างเช่นเรามากราบไหว้พระร่วงใช่ไหมคะ พระร่วงจิตเราระดับเดียวกัน แต่เรามาบอกท่านนะคะ เรามาบอกท่านว่า ปัจจุบันนี้ลูกได้ประกอบสัมมาอาชีพ ธุรกิจออนไลน์ หากผลความดีนี้ที่ลูกได้ทำดีที่สุดแล้ว ขอให้ลูกจงเกิดผลลัพธ์ได้รับคำตอบ มีเงินเข้าบัญชี มีลูกศิษย์มากมาย เกิดผลในวินาทีนี้ เวลานี้ บัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิด นี่คือ เคล็ดลับ ที่ครูยุ้ยใช้มาตลอดนะคะ โดยการว่าเราบอกทำอะไร เรามาทำอะไรแต่ไม่ใช่มาร้องขอนะคะเราไม่ได้มาร้องขอแต่เราบอกท่านนะคะเราบอกท่านเราส่งแรงสั่นสะเทือนบอกกับท่านว่าปัจจุบันลูกมีอาชีพนะที่มาของรายได้สิ่งที่วันนี้เราทำคลิปเราทำไลฟ์เราทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วสิ่งเหล่านั้นมันจะกลับคืนมาไม่ว่าจะเป็นการเจอเพื่อนที่ดีนะคะบางครั้งมันอาจจะยังไม่ได้มาเป็นรูปแบบการเงินแต่ในบางครั้งมันอาจจะมาในรูปแบบเจอเพื่อนที่ดีเจอคำตอบที่ดีในชีวิตของคุณนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่คุณควรวางใจเชื่อใจสำหรับยุคออนไลน์ในยุคนี้นะคะให้คุณ จงทำจิตให้อยู่ในระดับเดียวกันกับโฟกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะและเป็นการอธิษฐานจิตสิ่งเหล่านั้นจะเกิดผลลัพธ์ทันทีทันใดครูยุ้ยใช้มาตลอดต่อเนื่องและได้วิชานี้จากครูบาอาจารย์ศาสตร์ตัวเลขนะคะเผยเคล็ดลับให้กับครูยุ้ยนะคะซึ่ง ไม่ว่าใครที่ทำเกี่ยวกับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ขายที่ดุ้งที่ดินนะคะมันก็เหมือนกับการที่เราบอกเจ้าที่เจ้าทางบอกกับพื้นแม่ธรณีผลลัพธ์ที่ดินนะคะคนส่วนใหญ่จะนำเคล็ดลับนี้ไปเกี่ยวกับธุรกิจในหน้าอสังหาริมทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้นใครฟังคลิปนี้อย่าลืมแชร์นะคะให้กับคนที่มีคลื่นสั่นสะเทือนคลื่นแรงบุญที่ได้มาเจอคลิปนี้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูยุ้ยด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ แปลกมาก แชร์